สี่ราศีดวงดีจากการเสี่ยงโชคหลังดาวศุกร์ย้าย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีดวงดีจากการเสี่ยงโชคหลังดาวศุกร์ย้ายสัปดาห์นี้เปิดคำทำนายตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวศุกร์จะมีการย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างอุจจาวิราชซึ่งการที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลทำให้สี่ราศีโชคดีเรื่องการเงินมีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชครับความสำเร็จรับความรวยจัดเต็มงวดนี้ได้แก่ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่พฤษภาคมถึงสิบสามมิถุนายนชาวราศีพฤษภหากตอนนี้คุณกำลังหวังในเรื่องงานงานนั้นจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากถ้าคุณมีแผนการอะไรในใจต้องรีบลงมือทำเพราะมีโอกาสสมหวังส่วนดวงการเงินค่อนข้างโดดเด่นเพราะชาวราศีพฤษภจะสามารถหาเงินได้มากในช่วงนี้โดยเฉพาะคนทำธุรกิจค้าขายจะมีโอกาสได้กำไรมาก ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมชาวราศีพิจิกในช่วงนี้จะหนักไม่ใช่เล่นเพราะจะมีงานหลายงานเข้ามามารุมมาตุ้มคุณอย่างต่อเนื่องแนะนำให้คุณทำบุญบริจาคหนังสือธรรมะเพื่อเป็นการเสริมดวงส่วนดวงการเงินช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีแถมมีโอกาสได้รายได้จากช่องทางใหม่ๆด้วย ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคมชาวราศีกุมมีเกณฑ์ได้พบเจอสิ่งใหม่งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ซึ่งจะทำให้คุณต้องเหนื่อยแต่จะประสบผลสำเร็จดีแนะนำให้คุณทำบุญบริจาคเงินช่วยเหลือคนยากไร้ที่เจ็บป่วยเพื่อเป็นการเสริมดวงส่วนดวงการเงินดีมีรายได้ไหลมาเทมาและมีแนวโน้มว่าจะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตอีกด้วย ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่มีนาคมถึงสิบสองเมษายนชาวราศีมีนช่วงนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างหนักเพราะจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากแต่ไม่ต้องกังวลใจเพราะจะประสบความสำเร็จทุกประการแนะนำให้คุณทำบุญบริจาคเงินร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเก่าเพื่อเป็นการเสริมดวงส่วนดวงการเงินมีรายได้ไหลเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องแถมมีโอกาสได้ลาภอีกด้วย หากพูดถึงเรื่องโชคชะตาทุกคนก็หวังแต่จะเจอเรื่องดีๆจังหวะดีๆประสบความสำเร็จกันทุกคนเว้นแต่ว่าช่วงชีวิตของแต่ละคนจะเจอช่วงชีวิตแบบไหนทุกคนย่อมจะเจอทั้งเรื่องดีๆและเรื่องร้ายกันทุกคนอยู่ที่ว่าทุกคนจะปรับตัวและระมัดระวังตัวได้มากแค่ไหนหากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ